ครับวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ รอลูกค้ามารับได้นะครับ เป็นตู้ลำโพงบลูทูธ ออกแนวคาราโอเกะนะครับ ดอกซับ สิบสอง นิ้ว เสียงกลาง แปด นิ้ว สอง ดอก หก นิ้ว สอง ดอก เสียงแหลม สี่ ดอกนะครับ ในชุดนี้ ก็จะมี mix มี pre นะครับ แล้วก็มี power อีก สอง ตัว พร้อมด้วย switching นะครับ สาม ตัวนะครับ ตัวละ สามสิบ แอมป์นะครับ เป็น เก้าสิบ แอมป์เต็มนะครับ ตู้ก็เอาหนังนะครับ สีแนว Marshall นะครับ พร้อมตะแกรงปิดนะครับ ตรงด้านล่างนี้จะเป็นดอกลำโพงทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ใส่หน้าดอก อ่า เป็นตะแกรงปิดหน้านะครับ ไม่ให้เห็นนะครับว่าข้างในมันเป็นยังไงนะครับ แต่ตู้นี้เป็นตู้ฟาดนะครับ เบสฟาด เสียงกลางก็จะเป็น port ออกล่างนะครับ เสียงแหลมอยู่ด้านบนนะครับ เวลาใช้งานนะครับ ก็ เปิดสวิตช์ตัวนี้ก่อนนะครับ เป็นสวิตช์ของ switching แล้วก็มาเปิดสวิตช์ power ทีหลังนะครับ ส่วน mix นะครับ ตัวนี้นะครับก็ ตัวนี้ก็จะตั้งไว้แบบนี้เลยนะครับ ประมาณ ศูนย์ ดี บี นะครับ แล้วก็เร่งเสียงเพลงก็เร่งตัวนี้นะครับ เสียงไมค์ก็เร่งตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็ตั้งไว้ครึ่งครึ่งครึ่งนะครับ อ่า แล้วก็ตัวเปลี่ยนเปิดเพลงมาก็ตั้งไว้ครึ่งหนึ่งเหมือนกันนะครับ ส่วนเอฟเฟกต์ก็เป็นตัวนี้นะครับ ปรับหาเอาเสียงที่เราต้องการนะครับ ว่าจะร้องเพลงเสียงไหนนะครับ ตัวนี้ก็ปล่อยเอฟเฟกต์ไปนะครับ ปล่อยแรงปล่อยค่อยนะครับ ปุ่มนี้ก็เป็นปุ่มกดรับเอฟเฟกต์ให้เข้าช่องไมค์นะครับ แต่ว่าช่องนี้ที่เราเอาเพลงเข้าไม่ต้องกดนะครับ ปล่อยไว้ อ่า ตัวนี้ก็เป็นปรับหางเสียงให้สั้นให้ยาวของเอฟเฟกต์นะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ด้านข้างก็จะมีหูยกให้นะครับ ด้านหลังก็เสียบตามนี้เลยนะครับ นี่ไล่ตามที่ทำไว้นะครับ ก็จะมีสายสัญญาณแล้วก็สายสวิตช์พร้อมสายไฟสั่งงาน นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นพัดลมเข้านะครับ ฝั่งนี้จะเป็นเป่าออก อันนี้คือ switching นะครับ จะเรียงอยู่นี่เลยนะครับ สามตัว อันนี้ก็ใช้ไฟแบตเตอรี่นะครับ ไฟลบไฟบวก อ่า คลิปผิดไม่ต้องกลัวนะครับ ตัวนี้มีระบบไฟกันย้อนให้ ปลั๊กตัวนี้ถอดได้นะครับ ดึงออกมาเลย แล้วก็จะมีฟิวส์อยู่ตรงนี้นะครับ ถอดออกมาถ้าเกิดว่าไฟไม่เข้านะครับ ถอดปลั๊กออกมาแล้วก็ดึงฟิวส์ออกมาดู ถ้าเกิดมีอาการช็อตนะครับ ก็ฟิวส์ก็จะขาดนะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนลูกเล่นเดี๋ยวรออธิบายกับลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สนใจก็สอบถามได้เลยนะครับ ป้ายชื่อนี้เอาตาม เจ้าของนะครับ เจ้าของเครื่องอยากได้แบบไหนก็เอาตามนั้นเลยนะครับสำหรับป้ายชื่อนะครับ อันนี้เป็นของลูกค้าส่งแบบมาให้นะครับ โอเค โดยรวมประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับผม